ตอนนี้นะครับได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วนะครับผมแค่ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีที่บริเวณพิธีเลยครับ ลูกเสือ ตรง เคารพประธานในพิธี วันทยาหัต มือลง พัก เริ่มจากการถวายมาลัยกร แก่พระรูปของล้นเกล้ารัชกาลที่หกนะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หลังจากที่ท่านประธานในพิธีได้ถวายบังคม เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ท่านประธานจะได้ทำพิธีถวายพวงมาลา จากนั้นตามด้วยตัวแทนของลูกเสือสำรอง ลูกเสือสามัญ และลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่
ขวาหันอ่าแล้วก็ไป
เราใส่หมวกเปิดหน้า
ชิงชม ชิงชม อ่าประจำที่แล้วเนี่ย
เสือ เชื่อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบ บาทองค์ พระทรงศรี พระบาท มงกุฎเกล้า จอมเมาลีทรงปราณีก่อเกื้อ ลูกเสือมา ทรงอุตสาห์ อบรม บ่มนิสัยให้มีใจรักชาติศาสนา ทรงสั่งสอน สัมภกิจ วิทยาเป็นอาภาผ่องพุ้น วุ่นที่ไกล ดังดวงจันทร์ พระอาทิตย์ ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มพบ สมสมัย พระคุณนี้ จะสถิต สนิทใน ดวงหทัยทวยราชไม่คลาด เอ่ย ลุก
ประธานที่เคารพ ข้าพเจ้า ในนามผู้บังคับกองลูกเสือเนตรนารี โรงเรียนช่องฟ้าซินเซิงวานิชบำรุง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี ถวายราชสดุดี วันวชิราวุธ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวในวันนี้ ดังนั้นเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน กองลูกเสือโรงเรียนช่องฟ้าซินเซิงวานิชบำรุง จึงได้จัดให้มีพิธีถวายราชสดุดีในวันวชิราวุธขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อให้พี่น้องลูกเสือได้ถวายราชสดุดีแด่ดวงพระวิญญาณของพระองค์ท่าน สอง เพื่อให้พี่น้องลูกเสือได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตาต่อพระองค์ท่าน ซึ่งในวันนี้มีลูกเสือมาร่วมพิธีดังนี้ ลูกเสือสำรองระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม จำนวน สิบเอ็ด นาย ลูกเสือสามัญระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก จำนวน แปด นาย ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่และเนตรนารีระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม จำนวน สิบเอ็ด นาย ผู้บังคับบัญชาลูกเสือทั้งหมดจำนวน สามสิบ นาย ในโอกาสนี้ ข้าพเจ้าขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวถวายราชสดุดี เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติแด่พระองค์ท่าน และได้โปรดให้โอวาทกับลูกเสือ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือในวันนี้ต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
ผู้บังคับบัญชาลูกเสือและลูกเสือเนตรนารีทั้งหลาย ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่ง และในวันนี้ผู้บังคับบัญชาลูกเสือและลูกเสือทั้งหลายทั่วราชอาณาจักร ต่างพากันน้อมรำลึกพระองค์ท่าน ซึ่งเป็นผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และต่างพร้อมใจกันกระทำถวายบังคมพระบรมราชานุสรณ์และถวายราชสดุดีแด่พระองค์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยขึ้น ขณะเหตุการณ์บ้านเมืองอยู่ในภาวะที่ล่อแหลม อันตราย ประเทศตะวันตกหลายประเทศเฝ้ามองประเทศไทยด้วยสายตาที่ปรารถนาจะเข้าครอบครอง ประเทศไทยยังไม่มีกำลังทหารเพียงพอแก่การรักษาเอกราช หากไม่ได้แก้ไขสถานการณ์ อาจสูญเสียซึ่งสิ่งที่หวงแหนคือแผ่นดินไทย พระองค์ทรงมองเห็นการไกล จึงทรงเร่งปลุกคนปลุกใจคนไทยทั้งหลาย ให้สำนึกในสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ พระองค์ทรงสถาปนาการลูกเสือไทยขึ้น เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม พุทธศักราช สอ พันสี่ร้อยห้าสิบสี่ จึงเป็นที่ทราบกันดีว่า พระองค์เป็นพระบิดาแห่งการลูกเสือไทย พระองค์ทรงก่อตั้งการลูกเสือไทยขึ้น ด้วยมีพระราชประสงค์เพื่ออบรมจิตใจเยาวชนไทย ให้กล้าหาญอดทน เข้มแข็ง สมเป็นลูกผู้ชาย และให้รู้จักบำเพ็ญประโยชน์แก่ผู้อื่น และส่วนรวม ในยามที่บ้านเมืองคับขัน ลูกเสืออาจทำหน้าที่ช่วยเหลือหรือปฏิบัติการป้องกันประเทศชาติอันเป็นที่รักของเราได้ ปัจจุบันได้เป็นที่ประจักษ์แล้วว่า การลูกเสือมีคุณประโยชน์อันใหญ่หลวงแก่ชาติบ้านเมือง ซึ่งเราพบเห็นกันอยู่เสมอว่า ลูกเสือได้ออกบำเพ็ญประโยชน์และช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ นับว่าลูกเสือทั้งหลายได้เจริญตามพระเบื้องยุคลบาทในการบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมและประเทศชาติ ในโอกาสที่ได้มาพร้อมต่อเบื้องพระพักตร์พระบรมราชานุสรณ์ของพระองค์ในวันนี้ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระองค์ ซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดลูกเสือไทย นับว่าเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรมอันใหญ่อันแท้จริง จึงให้ผู้บังคับบัญชาและลูกเสือทั้งหลาย จงพร้อมใจกันรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่มีต่อพวกเราและพสกนิกรทุกคน จงตั้งจิตปณิธานอันแน่วแน่ เพื่อตอบสนองพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ด้วยการประพฤติตนเป็นพลเมืองดี เพื่อเป็นกำลังสำคัญแก่ประเทศชาติ สมดังพระราชประสงค์ของพระองค์ท่านต่อไป ข้าแต่พระวิญญาณอันทรงสิริสวภาพ กอบด้วยพระเมตตา พระกรุณา และพระปัญญาคุณ ของพระบาทสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว แม้จะเสด็จประทับอยู่ณสวงสวรรค์ชั้นใด ขอพระองค์ทรงพระกรุณาทราบในกตเวทิตาคุณ ของบรรดาเหล่าข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์อยู่เสมอ และจะปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อให้กิจการลูกเสือและประเทศชาติอันเป็นที่รักและหวงแหนของปวงชนชาวไทย ได้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนาน
ยกพระภูมิบาทบุญญาดิเรกบรมจักริน ราชยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราภาพระบริบาล ผลพระคุณรักษา ปวงประชาเป็นสุขสอน พระประสงค์